アスカです。アスカです。今月ろくがつにじゅうよっかからしちがつみっかまでシーコンスクエアศรีนครินทร์で催事出店することになりました。パチパチ。สวัสดีค่ะ อาสกานะคะ เดือนนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สาม วันที่ สาม เอ่อ กรกฎาคมเดือนหน้า จะจัดบูธขายชุดยูกะตะที่ซีคอนสแควร์นะคะ เอ่อそれで今日はまあシー、シーコンスクエアに下見に行きたいと思います。ค่ะ วันนี้เลยจะลองไปเดินดูสถานที่เอ่อที่จัดบูธที่ศรีนครินทร์ค่ะ เอ่องาน催事名はまあクールジャパンで日本に行ってすごいと思う場所を集めるという、まあ、コンセプトのものになっています。ค่ะ ได้มาจัดบูธในงาน Cool Cool Japan นะคะ เป็นการรวบรวมสถานที่ที่เราไปญี่ปุ่นแล้วรู้เหมือนเรารู้สึกถึงความเท่ภายในงานก็จะมีขายสินค้าเกี่ยวกับญี่ปุ่นค่ะ催事はいっかいの噴水エリアで開催される予定です。ค่ะ งานจะจัดที่เอ่อลานน้ำพุชั้นหนึ่งใจกลางห้างซีคอนสแควร์เลยซีมาซีคอนสแควร์はまあ初の浴衣催事出店になりますค่ะ เป็นครั้งแรกที่อาสาได้มาออกที่ห้างจัดบูธขายชุดยูกะตะที่ห้างซีคอนสแควร์นะคะ อันนี้ก็กำลังรอรถไปอยู่นะคะ number อะไรวะค่ะซีคอนสแควร์はまあสุขุมวิทエリアからまあ車で約さんじゅっぷんで行けますค่ะเอ่อห้างซีคอนสแควร์เหมือนเอ่อเดินทางไปโดยรถยนต์จากสุขุมวิทก็ประมาณใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีน่าน่าจะประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวก็อันนี้ก็กำลังรอยถรถอยู่ バスが来て小走りになりました。
ก็ยังยืนอยู่ ที่จริงก็นั่งตั้งนานแล้วให้เหมือนนั่ง
はい、ショッピングモールのシー、シーコンスクエアศรีนครินทร์に到着しました。私の交通手段はローカルバスのソンテオの、まあ、きゅうバースでした。移動はオンヌッから約じゅうごふんで。คืออาสกาได้นั่งรถสองแถวจากอ่อนนุชมาประมาณ เก้า บาท ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ 催事出店のศรีนครินทร์สแควร์は、まあ、ศรีนครินทร์通りにあって、有名なナイトマーケットの、あー、ตลาดรถไฟศรีนครินทร์と隣接しています。ค่ะ ที่จัดบูธห้างซีคอนสแควร์ตั้งอยู่ถนนศรีนครินทร์แล้วเออมีตลาดดังอย่างตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ติดอยู่ด้วยค่ะ ค่ะで、シーコンスクエア内は、まあ、スーパーのテスコロータス、まあ、ロータスと、あと百貨店ロビンソン、แล้วก็เอ่อ専門店の、まあ、エリアなどがあり、まあ、去年にせんにじゅういちねんにはドン・キホーテもオープンしています。ドンキですね、我々の。ในห้างซีคอนสแควร์มีโลตัส โรบินสัน และพื้นที่ร้านพิเศษต่างๆมานะคะ คือปีที่แล้วก็มีดองกี้ได้มาเปิดให้บริการแล้วด้วยค่ะ เอ่อこの下一応今でまあ設置中なんですが、いっかいにひ広いスペースががな、いっかいはまあ広いスペースになっており、あ定期的にイベントは行われています。ค่ะ ชั้นหนึ่งจะมีพื้นที่กว้าง และจะมีเหมือนการจัดงานอีเวนต์ต่างๆเป็นประจำนะคะอ่ะそして ไอ ที やパソコン関連のショップも多い感じで、えー、そうですね。
そう、なんていうのか、และเหมือนเหมือนจะรู้สึกว่าเหมือนยังมีร้านเกี่ยวกับไอทีคอมพิวเตอร์เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ค่ะ 地下階、まあ私まだ行ってないんですが、地下階にはまあパソコン関連の修理店、部品屋さんがあります。ค่ะชั้นล่างอาสกายังไม่ได้ไปนะคะ คือจะมีร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ไอทีอยู่ด้วย คือ search มาก่อน แล้วก็คือビジネス関連のお店で名刺制作や展示会用のノベル販売店もあって便利だと思います。ค่ะ มีร้านทำนามบัตรร้านขายเหมือนป้ายไวนิลที่เกี่ยวกับเหมือนธุรกิจก็มีเหมือนรู้สึกสะดวกดีนะคะที่นี่あとは、あとに、えー、よんかい、よんかい、ここがよんかいだと思うんですが、レストランエリアでカフェは、まあ、アフターユー、スターバスタバやアマゾンなどと定番のところもあれば、ティム、ティムホートンという去年開店したばかりのカフェもあります。見えるか、ティムホートン。ティムホートン。ค่ะ ชั้นสี่あ、これか。ティムホートン。ชั้นสี่จะเป็นชั้นอาหาร แล้วก็มีคาเฟ่ After You Starbucks แล้วก็ Amazon และมีร้าน Tim Hortons ที่เปิดปีที่แล้วด้วยนะคะ คือ週末にまあ家族連れが多いようで、ローカルな雰囲気があるモールだと思います。ค่ะเสาร์อาทิตย์จะมาเดินกับเหมือนครอบครัวกันเยอะอยู่นะคะอ่าอาสการู้สึกอย่างนั้น แต่วันนี้ที่อาสกามาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ก็หวังว่าเสาร์อาทิตย์ครอบครัวจะเยอะ คือจะได้ขายชุดมันเยอะๆ <laughs> ใส่ขายดี ขอให้กำไรเยอะๆค่ะ ไม่ใช่กำไรเขาเรียกว่ายอดขายดีให้ทุกคนเอ่อรู้จักเหมือนชุดยูกาตะมากขึ้นค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินเล่นต่อนะคะ ไปเดินชมในห้างต่อ เดี๋ยวこれからもあこの後ももうモールで内で、まあ、歩いて、もうど場所を確認して、どんなお店があるか確認していきます。でも、ビデオ撮影はここまでにしたいと思います。ค่ะสวัสดีค่ะเอ่ออย่าลืมมาอีเวนต์ด้วยนะคะ อีเวนต์จะเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา มิถุนา มิถุนาเดือนหกนะคะ มิถุนายนถึง สาม กรกฎาคมค่ะ ชื่อครู Cool Japan ในงาน Cool Japan ร้าน Yukata by ASUKA นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
Like, share and subscribe お願いいたします。